ผิดที่ฉันเอง ที่เฝ้า รัก จนทำให้เธอนั้นมองข้ามไป มันผิดที่ฉันเอง ที่ง่ายนัก ของตายก็มีความหมายแค่นั้น มันผิดที่ฉันยอมยกใจ ให้เธอไป มันผิดที่ฉันยอมให้เธอ เก็บไว้ มันผิดที่ฉันมองเห็นเธอ ด้วยหัวใจ ผิดตรงที่ไว้ใจ ฉันมองตัวเธอ ผิด ไป
เออพอเวลาน้องเริ่มลองปุ๊บมันสะกดพี่ได้เลย เฮ้ยทึ่งอึ้ง
ครับ
รู้สึกว่าเสียงมีเสน่ห์มันมีความแหบเล็กๆมันมีอะไรบางอย่างที่มันน่าสนใจนะคะก็
ครับ
รู้สึกว้าวอะรู้สึกว้าวกับการ perform ในวันนี้มากค่ะ
คือเรามีความเป็น musician สูงมากเป็นคนดนตรีสูงมากทีนี้ต้องหาลายเซ็นของตัวเอง ต้องหาสไตล์ของตัวเองเอกลักษณ์ของตัวเองในวิธีเล่นอะไรเงี้ย
พี่ก็เห็นด้วยพี่หนุ่มนะ แต่พี่ชอบโชว์พอร์ตว่ะพี่ให้พอร์ตผ่านครับ
พี่ให้ผ่านครับ
พี่ให้ผ่าน
ขอบคุณครับ
พันพันราตรีที่จะนี้ไม่เจอใครๆไม่เคยได้ไปที่ไหนไปกับใครไม่มีโอ้ยทำยังไงอึดอัดใจละสิละสิจิตนี้ต้องเป็นอย่างนี้ฉันห่วงเธอจริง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 
ชอบอะ
โทษนะฮะ เป็นคนรั่วใช่ป่ะ
นิดนึงค่ะ
ทำอะไรก็ได้ทรงเนี้ยลูกคนรั่วๆแบบนี้บ้าๆแล้วก็บ้าคือบ้าไปในทิศทางที่ดีอ่ะ เขามีของหลายอย่าง ที่เหลือเนี่ยสิ่งที่จะต้องทำต่อไปเลยคือการจัดสรร
สำหรับพี่ว่า New Year มี potential แล้วก็สามารถไปฝึกฝนจัดสรรให้มันเหมาะให้มันพอดีให้มัน complete นะคะเพราะฉะนั้นให้ผ่านค่ะ
ครับยินดีด้วยนะครับ New Year ได้ไปต่อครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่อาจห้ามใจ ก็ยังฝันไกล หวังไปเลื่อนลอย เพื่อจะมีสักคืน เพื่อจะมีสักวัน ที่มีปาฏิหาริย์ ช่วยทำให้ฝันจริงขึ้นมา ได้เป็นคนรักเธอ ได้เป็นคนพิเศษ ในสายตา
เมื่อกี้พี่อินกับการร้องน้องมากอะไรครับ
ขอบคุณครับ
สตางค์รู้อยู่แล้วว่าตัวเองมีหลุดมีอะไรแต่ว่าสตางค์เลือกที่จะ control แล้วก็ concentrate กับการสื่อสารกับคนต่อไปครับซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เก็บรักษาตรงนี้ไว้
ประทับใจกับการเต้นมากกว่าเพราะรู้สึกว่ามันมี groove มันทำให้เราแบบรู้สึกว่าเราอยากโยกไปด้วย
พี่ชอบเนื้อเสียงมาก
ครับขอบคุณครับ
มันเห็นสำเนียงเลยว่าแบบโอ้ ไปต่อได้อะ
พี่ให้ผ่านครับ
ให้ผ่านครับ
เดี๋ยวให้ผ่านค่ะ
ยินดีด้วยนะครับคุณได้ไปต่อครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ย้ำเตือนความจำไว้ตรงประโยคสุดท้าย ขีดเส้นใต้เอาไว้ ว่าเธอไม่รัก เขียนทุกอย่างไว้เตือนให้ใจมันจำย้ำข้อความสำคัญ ย้ำไว้อ่านสอนใจทุกวัน คง พอทำให้ ลืมเธอ
ฤาษีบทยา
โอ้
ท่าที่สอง พระรามเดินดง
โอ้
โอ้ พี่ชอบน้องร้องเพลงชอบโชว์ของน้องครับคือชอบเสียงด้วยแล้วก็ชอบการสื่อสารการถ่ายทอดลมการดีไซน์เพลงในการร้องของไมค์นะครับ
พอมันขึ้นไปถึงจุดหนึ่งแล้วมันกราฟมันนิ่งพอมันนิ่งเนี่ยเราก็เลยจะเริ่มรู้สึกว่าเหมือนฟังเรื่อยๆละแต่ว่าโดยรวมถือว่าเป็นคนที่เสียงดีน่าสนใจครับแล้วก็ค่อนข้าง ครบเครื่องครับโดยเฉพาะรูปลักษณ์นี่มีต้นทุนอยู่แล้วด้วย
สำหรับเดียนะคะก็สำหรับวันนี้แล้วก็เวทีนี้จริงๆแล้วแบบ ไม่ต้องโชว์มวยก็ได้อะเพราะว่ารู้สึกว่าร้องดีมากอะ <laughs> คือรู้สึกว่าแบบ complete ตั้งแต่แบบร้องเพลงจบแล้ว
เป็นอีกคนหนึ่งที่ผมรู้สึกพอร้องแล้วเหมือนแบบเบ่งพลังออกมา ยืนดูเหมือนคนไม่มีความมั่นใจแต่พอร้องแล้วมันเป็นโลกของเขาผมประทับใจมากที่แบบโชว์ของได้ขนาดนี้
พี่ให้น้องผ่านครับ
ผ่านครับผม
วันนี้ก็ให้ผ่านค่ะ
ยินดีด้วยครับคุณได้ไปต่อครับ
ขอบคุณครับ
แต่ละคนเข้ามาก็เลยพ้นไป ไม่รักฉันจริงสักคน อยู่บนโลกที่แสนกว้างใหญ่เกินไปเหนื่อยใจจนมันเกือบจะไม่ทนแต่ฉันก็ยังได้พบคนอย่างเธอ หมื่นแสนล้านนาทีต่อไปนี้ขอใช้มันไป กับเธอ อยากมีวันเวลาที่สวยงามดังความฝันที่เคยละเมอ แสนล้านนาทีต่อไปนี้ ไม่มีใครเทียบเท่า เธอจะบอกให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าหนึ่งชีวิตฉันยกให้เธอ ทั้งหัวใจ
พี่ชอบมากเลยน้องพี่รู้สึก กับสิ่งที่หนอนน้ำ ร้องเพลงเมื่อกี้ออกมาครับไม่รู้เหมือนกันนะว่าร้องดี ถูกต้องหรือเปล่า
รู้สึกว่า น้องมีความสุข ในการที่ได้มาร้องบนเวทีนี้มัน feel ได้ แล้วก็ ทำให้พวกเราที่ฟังอยู่ตรงนี้ก็รู้สึกว่า happy ไปด้วยแล้วก็มันมี positive energy มันเหมือนเป็นแบบ happy aura ที่ออกมาจาก
หนอนน้ำทำให้ผมเชื่อ การสื่อสารที่ส่งมามันทำให้คนฟังอย่างผมเชื่อมันเลยโดนดูดเข้าไปในบทเพลงของคุณ
เดอะสตาร์ยังไม่มีเลยคือสิ่งที่หนอนน้ำเป็นเนี่ย สิ่งเนี้ยผมอยากเห็นด้วยซ้ำผมแบบอยากเห็นความงดงามแบบนี้เกิดขึ้นใน The Star Idol ด้วยซ้ำแต่ว่าเกิดจากผมคนเดียวไม่ได้
ผ่านครับผม
เดี๋ยวให้ผ่านค่ะ
ให้ผ่านครับ
หนอนน้ำยินดีด้วยครับน้องได้ไปต่อครับ
ขอบคุณค่ะ Love it when you call me señorita. I wish it wasn't so damn hard to leave ya, but every touch is ooh la la la, it's true la la la. Oh, I should be running. Ooh, you keep me coming for ya, for ya, for ya. Ooh, I should be running. Ooh, you keep me
อือหือ ผมไม่มีเหตุผลที่จะไม่ให้ไปต่อเลยอะ
แน่
ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ผ่านแรกจากพี่หนุ่มกะลาครับ
มันมีโอกาสที่จะพัฒนาได้แล้วก็ผมตกใจผมไม่เคยรู้ว่าพี่เขาร้องเพลงได้แล้วไม่รู้ว่าพี่เขาไปประกวดมาแล้วผิดหวังมาแล้วแล้วเติบโตแล้วเรียนรู้มาได้ภายในระยะเวลาแค่นี้เพราะฉะนั้น
อืม อืม อืม
ถ้าได้เข้ารอบในต่อไปเนี่ยน่าจะยิ่งพัฒนา ก็สู้ๆครับ ผ่านครับ
ตอนนี้เรื่องการเต้นไม่ห่วง การ perform ไม่ห่วงสายตาที่ส่งมา การสื่อสารทุกอย่างคือเป๊ะปังมากพูดเลยนะคะสับมากตั้งแต่เดินออกมาเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เหลืออย่างเดียวคืออยากให้กลับไปฝึกอีกให้การร้องเนี่ยแข็งแรงขึ้นมาอีก เพื่อที่พอเวลาเปรียบเทียบกับการ perform แล้วการเต้นดูไม่ drop นะคะ สำหรับวันนี้นะคะทำได้ดีมากๆเลยนะคะ ก็ให้ผ่านค่ะ
ชอบทัศนคติน้องมาก ชอบที่ วันหนึ่งเราทำอาชีพแดนเซอร์จนเรามั่นใจเอาทำมันจนอยู่มือแล้วเราก็มองเห็นว่ามีศิลปินที่อยู่ข้างหน้าที่เป็นต้นแบบหรือเป็นไอดอลหรือเป็นแรงบันดาลใจให้เรารู้สึกเราอยากเป็นแบบนั้นบ้าง แล้วน้องก็ลุกขึ้นมาทำมัน จนมาถึงตรงนี้ได้ พี่ชอบทัศนคตินี้มาก ยินดีด้วยนะครับ วันนี้น้องได้ไปต่อครับ
ขอบคุณค่ะ
4,000ฮะมาได้ไปต่อครับสู่รอบต่อไป
แค่อยากให้เธอเข้าใจสักครั้งแต่เธอคงยังไม่รู้ ว่ามีหนึ่งคนแอบรักเธอแอบดูแลแต่เธอทำอะไรเพื่อเธอเหมือนไม่ตั้งใจถ้าเธอได้ฟังเพลงนี้ ก็อาจจะพอได้รู้ใจกับความจริงข้างในที่มันทำยังไงก็ไม่กล้าพูดออกไป สักที ว่าใครที่อยู่ตรงนี้รู้ยัง Cause I'ma let you know. Cause I'ma let you know. Cause I like you, baby. Cause I need you, baby. Oh. Woo.
เอาละครับผม มาดูกันว่าคณะกรรมการจะว่าไงนะฮะ
คือพี่รู้สึกว่าสิ่งที่เป็นจุดเด่นของพิมพ์คือน้องเป็นคนมีบุคลิกน่ามอง การ perform การ move ร่างกายเป็นคนบุคลิกดีอ่ะน้อง พอเวลา perform ปุ๊บแล้วมันชวนมองนะครับ
จริงๆแล้วเป็นคนเนื้อเสียงดี และผมเห็นถึงเทคนิคตอนที่ร้องเนี่ย ดูเหมือนว่าถ้าฝึกฝนดีๆเนี่ยคุณจะเป็นนักร้องที่ดีมากคนหนึ่งด้วย
เข้าใจมากว่าตื่นเต้นอยู่บนเวที เราพยายามหายใจลึกๆหายใจลึกๆ
ครับ
แล้วก็ก่อนที่เราจะร้องออกมาเนี่ย ให้มั่นใจว่าหายใจเข้าไปเต็มแล้ว เวลาเราร้องออกมามันจะได้แบบไม่สั่นนะ คือแน่นอนว่ามันอาจจะไม่100%เหมือนตอนซ้อม แล้วก็เลือกว่าจะขยับตรงไหน movement ตรงไหน เราจะได้ control เสียงเราได้อาจจะดีกว่านี้นิดนึง แต่นอกจากนั้นเป็นโชว์ที่น่ารัก เป็นคนที่ยิ้มแล้วน่ารักมากเลย
ขอบคุณครับ
ทีนี้ในแง่ของ perform ที่ ผมสังเกตอยู่ตลอดเลยก็คือ พยายาม keep groove ไปครับพิมพ์ของพิมพ์ตอนนี้คือพิมพ์จะเต้น เต้นเสร็จพิมพ์เดิน แล้วก็พิมพ์เต้นใหม่
อืม
แล้วพิมพ์ก็เดินเต้นใหม่คือเราสามารถ groove ไปเรื่อยๆได้แบบนึกภาพออกปะคือ groove keep มันไว้ไปเรื่อยๆก็ได้อะไรเงี้ยครับ
พิมพ์ครับ พี่คิดว่าน้องพัฒนาได้ครับ พี่ให้พิมพ์ผ่านครับ
ก็คิดว่าน่าจะมีศักยภาพและมี potential ที่จะไป train มาเพิ่มเติม เพราะฉะนั้น ให้ผ่านค่ะ
พี่อยากลองให้โอกาสพิมพ์อยู่นะครับ ให้ผ่านครับ
ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยครับพิมพ์วันนี้น้องได้ไปต่อครับ
ขอบคุณครับ
คิดถึงเรื่องราวเก่าๆแล้วยังทบทวนถึงมัน สิ่งที่ดีกับคืนและวันของฉันและเธอ และยังคงยิ้ม ยิ้มทั้งน้ำตา ที่ผ่านไปแล้วไม่หวนคืนมาก็ไม่ เสียดายแค่เพียงคิดถึงว่าเคยได้มี บางครั้งก็ยังชื่นใจ แม้จะมีเก็บไว้แค่ความทรงจำ อยากเก็บเอาไว้แค่เพียงสิ่งดีๆ ถึงวันนี้มีแต่ความเหงาใจ
พี่รู้สึกว่าน้องฟ้าน่ารัก
อืม
แล้วก็เป็นคนที่ยิ้มแล้วสดใสแล้วเป็นคนที่น่ามอง ถ้าให้วิเคราะห์ในเรื่องของการร้องเพลง เมื่อกี้พี่รู้สึกว่าเสียงแหบยังร้องเพลงได้ไม่แบบดีที่สุดเท่าที่ควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมว่าการร้องไห้บนเวทีมันทำได้ครับแต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นว่า พี่เห็นทุกอย่างของน้องดีหมดเลยอะแต่ว่า มันไม่ได้ยินเนื้อร้อง คำร้องในเพลงนี้ แอบเสียดายเรื่องนี้เท่านั้นเองครับ
อืม
ถ้าถามว่าชอบน้องไหมชอบน้องมากแต่ว่าพอนี่คือการแข่งขัน The Star Idol ลังเลมากเลยว่า ฟาถึงจุดที่จะต้องเข้ารอบไหม แค่อยากบอกว่าจริงๆถ้าให้เลือกโดยส่วนตัว ชอบฟังน้องพูดน้องเล่าอะไรก็ตามอะไรเงี้ยครับ
หนูสามารถลองร้องอีกรอบได้ไหมคะแบบที่ไม่ต้องมีดนตรีก็ได้
ได้มาลองดูครับ
ดีมากฟ้าดีมากฟ้า
บางคราวยังเหมือนว่าเธออยู่ตรงนี้ เรื่องราวที่ดีก็ยังฝังใจ บางความทรงจำเก่าๆก็ยังงดงามไม่คลาย กระจ่างอยู่ข้างใน เมื่อไรที่คิด ขึ้นมา บางที ยังคิดว่าเธออยู่ที่ไหน
พี่ให้ฟาผ่านเข้ารอบครับ พี่ชอบความใจสู้ของน้องมากคือการที่เมื่อกี้น้องบอกว่าหนูขอร้องอีกรอบไหมปุ๊บพี่ให้ผ่านเราแค่จะรอฟังแค่นั้นเลยฮะ
อืม อืม
ผมให้ผ่านครับ
อืม
2 ผ่านจากคณะกรรมการครับ
อีกหนึ่งทางที่ได้ไปต่อฮะ
พี่ขออนุญาตยังไม่ผ่านนะคะ
นนท์ ธนนท์ความหวังสุดท้ายครับ
พี่ให้ผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นฟ้าครับ ยินดีด้วยมากๆคุณได้ไปต่อนะครับ
ขอบคุณค่ะ